อ่ะเมื่อวานนี้เราอ่านข่าวน้องนิกกี้พริตตี้เงินล้านไปที่ไปทำบุญอัดคลิปขึ้นมา แล้วก็มีคนแบบไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์นะคะ ไปด่าว่าแบบเฮ้ยไม่เอานมไปแจกขอทานละอะไรประมาณอย่างนี้นะคะพริตตี้เงินล้านน้องนิกกี้ก็แวะเข้ามา Bright ที วี ของเราเมื่อวานนี้นะ คือ ภาพในคลิปเนี่ยจะเป็นแบบ
ไปดูคลิปดูคลิป
เป็นคุณลุงที่แบบเหมือนเขาคุ้ยขยะ
หิวข้าวเหรอ อันนี้คุยในขยะกินเหรอ อ๋อ ไอเอาซื้อข้าวนะ บอกให้ อ่ะแล้ว
อืม
ก็หลายๆคนก็มีทั้ง ชอบและไม่ชอบแล้วออกมาวิจารณ์นะอย่างที่เมื่อวานที่คุณบอกไปเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ออกมาพูดว่าเอาทำไมไม่ให้นมไปด้วยเลยล่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือเม้นไม่ดีแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เงินไม่ดี
คุณนิกกี้ก็เดือดหาตัวจนเจอแจ้งความจนสุดท้ายผู้ชายคนนั้นก็ต้องออกมาโพสต์ข้อความและคลิปขอโทษแต่เรื่องไม่จบอย่างนั้น เพราะหนึ่งในหลายเสียงที่ออกมาโจมตีมาด่าสาวนิกกี้ก็มีบูบูหวานใจของพี่ตุ๊กกี้รวมอยู่ด้วยนะคะใจความประมาณว่าทำดีไม่ต้องถ่ายคลิป
ทำไมพี่บูว่าไง
อย่าทำเพื่อโชว์โลกจริงๆ ไม่ใช้กล้องทำความดีหรอกเออ
เอออ้าว
เจออย่างนี้นิกกี้ก็ปริ๊ดแตกขึ้นมาแว่วๆมาว่าเตรียมปรึกษาทนายความจะฟ้องร้องเอาผิดคุณบูบูเมื่อวานนี้นิกกี้ก็ไปออกรายการ Bright ที วี ก็เลยแบบ
อันนี้คุณสมชายนะฮะ
สัมภาษณ์อันนี้พี่สมชายเจ้าของ Bright ที
นายนายผมเอง
วี อ่า
หล่อตลอด
ไม่ค่ะกี้กี้ไม่ได้พูดว่ากี้ดำเนินการค่ะเพราะตั้งแต่แรกคือถ้าที่แจ้งความกี้คงไปกองปราบแล้วเนาะเพราะคุยกับพี่นักข่าวไปแล้วว่าตอนแรกจะไปกองปราบแต่กี้ก็มองว่าเรื่องแบบนี้มันคุยกันได้แล้วก็ที่สำคัญคือ ถ้าพี่เขาถูกเดี๋ยวกี้ก็โดนด่าเองล่ะในสังคมก็คงว่ากี้เองล่ะแต่ว่ากี้มีหลักฐานกี้มีข้อมูลทุกอย่างนะคะข้อความที่เขาโพสต์เป็นยังไงแล้วถามว่าแค่เป็นคนธรรมดาเห็นใครก็ต้องโกรธแต่ถามว่าทำไมต้องเป็นพี่บูบูที่กี้ต้องมาฉากด้วยอยากเกาะกระแสเหรอไม่กี้แค่อยากให้คนในวงการอ่ะจับมือกันเพื่อทำความดี เออ พี่ผิดตรงไหนแค่แค่ช่วยคนอะไรอย่างเงี้ย
คือทางของพี่ตุ๊กกี้เองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้มีการมา
หนูหนูบอกเลยนะคะพี่ตุ๊กกี้ไม่เกี่ยวถ้าเรื่องนี้ทำให้พี่ตุ๊กกี้ไม่ชอบหนู ไม่เป็นไรหนูก็ยังชอบเขาเหมือนเดิมแต่เรื่องเนี้ยแค่หนูคิดว่าหนูไม่ได้พิตตี้นะหนูเป็นเด็กธรรมดาหรือคนอีสานธรรมดานี่แหละที่ทำความดีแล้วโดนเอ่อ หนูว่าเขาเป็นคนของประชาชนนะ เอ่อตอบแบบนี้กลับมาหนูก็มีสิทธิ์ที่จะถามคนในประเทศว่า หนูผิดตรงไหนอะ
อ่านะคะก็ชี้แจงเมื่อวานก็มีนักข่าวหลายสำนักนะคะมาที่
อื มนะฮะ
Bright ที วี เพื่อตามเรื่องนี้เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วเมื่อวานเย็นพี่ตุ๊กกี้ก็มีออกงานนะแต่ว่าบังเอิญรีบนักข่าวก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์เรื่องนี้
เดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์พี่กี้อีกแหละอ่ะก็ก็
พี่ตุ๊กกี้จะตอบไงเอาก็ฉันไม่ได้เม้น
เออ
ไปถามบูบูไหม
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ